วันนี้จะพามาดู ไม้ไฮบริดที่ผสมมาไว้นะครับ ตอนนี้ หน้าเขาเริ่มจะ เขาเริ่มโตหน้าเขาเริ่มจะมีแววออกแล้วครับ อย่างต้นนี้ครับ คือที่ผสมไว้ทั้งหมดเป็น โคลอนผสมไว้ลาวานะครับ ทุกต้นเลย อันนี้ออกเป็นหน้าเขียวครับ หน้าเขียว ออกลูก ชิดโคนครับ เหมือน ต้นแม่เขาครับ เหมือนไว้ลาวาครับ เนี่ยครับ แล้วก็หน้าเขา เนี่ยครับ เหมือน มีแววจะออกเป็นลาวาตรงกลางแล้วครับ เนี่ยครับ แต่เป็นหน้าเขียวครับตอนนี้ จำไม่ได้หลายเดือนแล้ว อ๋อแล้วก็ต้นนี้ต้น ต้นนี้ก็ออกหน้าสีดำเลย หน้าสีดำ ไปทางโคลอนนะครับ แล้วก็ ลุ้นอยู่ว่าเขาจะมีลาวาหรือเปล่านะครับ หน้าเขาเงาแบบโคลอน แต่ว่า เขาไม่ดำสนิทครับ จะออกม่วงๆ แล้วก็ให้ลูกเป็นไหลครับ ไม่มีหน่อชิดโคนนะครับ ให้ลูกเป็นไหล เนี่ยครับ ผมก็ลุ้นว่าเขาจะมีลาวาเปล่า แต่ก็ได้ลองตัดไหลเขามาชำครับ เขาก็ มีแววเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ นี่คือ คือ ไหลที่เอามาจากต้นเมื่อกี้ครับ หน้าเขาก็ เหมือนมีจุดม่วงๆอยู่ตรงกลางกันครับเนี่ยครับ ก็ลุ้นอยู่ว่าเขาจะเป็นลาวาหรือเปล่าครับ ลุ้นว่าเขาจะเป็นลาวารุ่นรุ่นลูกเขาหรือเปล่า ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าเขียว แต่ก็มีจุดแดงตรงกลางเหมือนจะ ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับ ว่าจะออกมาเป็นมีลาวาหรือเปล่า แต่ว่าหน้าเขาไม่ดำแล้วเป็นหน้าเขียว นี่ครับจะอีกต้นหนึ่งต้นนี้แปลกเข้าอีกครับ ออกมาเป็น เหมือน แบล็กเมจิกเลยครับ หน้าไม่เงา แปลกดีเหมือนกันครับ ออกมาหน้าไม่เงากลายเป็นเหมือน แบล็กเมจิก ออกลูกเป็นไหล แปลกดีครับ ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกัน รอให้เขาเต็มฟอร์มไม่รู้ว่า หน้าเขาจะออกไปรูปไหนครับ ค่อยว่ากัน อ่า อันนี้ก็เป็น เหมือนกัน แต่อันนี้หน้าเขาเขายังไม่ค่อยออกครับ ยังเล็กอยู่ แต่ดูแล้วเป็นหน้าเขียวทั้งสองต้นเลยครับ เนี่ยครับ ออกลูกเป็น หน่อชิดโคน ที่จะมีลุ้นลุ้นหน้าลุ้นก็คือ อันนี้ครับ ลูกของ ของต้นเมื่อกี้ครับ ที่เป็นออกหน้าเงา ก็เอามาชำไว้หลายต้นอยู่ครับ เผื่อเขาจะมาออกหน้ารุ่นรุ่นลูกเขาครับ แล้วก็มีที่ อ๋อมีอีกต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นเขียวหน้าเงา ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหน แล้วก็มีที่เพาะไว้ในกระบะครับ เพาะไว้ในกระบะ ที่เพาะไว้ในกระบะส่วนมากจะเป็น Black Magic Black Magic ผสมลาวา แล้วก็ Black Magic ผสมอโลฮาครับ กระบะนี้ Black Magic ผสมอโลฮา กระบะนี้จะเป็นรวมๆครับ มี Black Magic ผสมกับ ฮาโลเบด้วย กระบะเนี่ยครับแต่ผสมมันอยู่ก็ไม่รู้เป็น ต้นไหนแล้วไม่รู้หน้าจะออกไงครับ ก็เดี๋ยว ลองดูอีกทีครับ อ่าอันนี้เป็นโคลอน โคลอนสมลาวาทั้งหมดเลย ก็รอให้เขา ต้นใหญ่นิดหน่อยเดี๋ยวจะออกเอาไปออกแดดครับ แต่หน้าคงไม่ดำนะครับ หน้าคงจะเขียวของสามต้นเลย อันนี้เป็นอโลฮาผสมโคลอนยังเล็กอยู่ ทำไปเรื่อยครับ ยังสนุกกับมันอยู่